เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Lilith นะคะ ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกม Strinova กัน ตอนนี้ก็เปิดมา หนึ่ง สัปดาห์กว่ากันแล้วนะคะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้ Lilith ก็อยากจะมาพูดถึงในมุมมองของ Lilith นะคะ ว่าใน หนึ่ง สัปดาห์นี้เนี่ยเกม Strinova สำหรับ Lilith เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูในแต่ละหัวข้อกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาดูสถิติของ Lilith ก่อนนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ย Lilith ก็เล่นมา หนึ่ง สัปดาห์กว่าแล้วนะคะ ก็เวล สี่สิบ แล้วก็คือเล่นมาแต่ว่าไม่ได้เล่นตั้งแต่วันเปิดวันแรกนะคะ เพราะว่าวันแรกเนี่ยป่วยก็เลยแบบอ่านพักก่อนไหวก็มาเล่นนะคะ ก็เล่นมาตลอดเลยนะคะ ก็จะมีเล่นกับเพื่อน ซึ่งตอนนี้เนี่ย Lilith ก็จะเน้นลง rank เป็นหลักนะคะ จะมี สอง โหมดทุกคนเห็นไหมว่ามันจะมี Ranking Mode แล้วก็ Challenge Mode ซึ่งทุกคนเนี่ยจะต้องเล่น Challenge Mode กันก่อน เพื่อมาแบบว่าเก็บเวล ถ้าทุกคนอยากลง rank เนี่ยก็ต้องเวล สิบห้า ขึ้นไปเท่านั้นนะคะ ซึ่ง Lilith ก็เอ่อก็เล่นอยู่ในระดับปานกลางนะคะ ไม่ได้เก่งมาก ก็คือจะส่วนใหญ่ก็คือจะลง rank ก็คือจะเล่นโนบุนากะ มิเชล ไบโม แล้วก็ตัวฟาการ์ดเนี่ยก็คือเป็นหลักเลยนะคะ นี่ก็จะมีการตกแต่งเห็นไหมทุกคน Lilith ซื้อแบบ part pack ใหญ่มาเลยนะนี่ รูปโปรไฟล์ต่างๆเนี่ยทุกคนก็จะสามารถมาเก็บแล้วก็ตกแต่งกันได้ตรงนี้ นี่แล้วก็นี่เห็นไหมเคสเนี่ยเขาจะเป็นเคสนะคะกรอบอันนี้ก็สามารถซื้อได้เลยนะคะนี่แล้วก็มีของตกแต่งมีเดียด้วยเอาไว้แบบตกแต่งในโปรไฟล์ได้ด้วยนะคะนี้ แล้วก็จะมีของแจกเลเวลนะคะนี่ก็มีเวลหนึ่งถึงเวลสามสิบเลยก็คือได้ทั้งตั๋วสุ่มได้เงินในเกมได้ skin ได้ของตกแต่งด้วยแล้วก็หลังจากเวลสามสิบแล้วเนี่ย ทุกๆห้าเวลสามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้าเนี่ยก็จะได้ทั้งตั๋วสุ่มหนึ่งอันด้วยนะคะแล้วก็ ในพอเวลขึ้นทีละหนึ่งเนี่ยก็จะได้ตังมาสามร้อยทุกเวลด้วยนะคะนี้มันก็สามารถเก็บเอามาซื้อตัวละครได้แล้วแถมยังได้สุ่มอีกนะโอ้ เดี๋ยวเราไปดูในหัวข้อต่อไปกันเลยค่ะ โอเคเรามาพูดถึงหัวข้อที่ทุกคนจะต้องเปิดเกมเข้ามาเจอก่อนเลยนะคะนั่นก็คือระบบความสัมพันธ์ตัวละคร นี่เห็นไหมความสัมพันธ์ตัวละครเนี่ยก็คือแบบทุกคนเห็นว่าตัวละครของ Lilith ตอนนี้ความสัมพันธ์อยู่ที่ระดับแปดแล้วของเซเลเทียนะ ก็เห็นไหมว่าการมีความสัมพันธ์กับตัวละครที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะปลดล็อกฉากต่างๆด้วยซึ่งตอนนี้ก็คือ เซเลเทียของ Lilith กำลังนอนหลับอยู่ซึ่งก็จะมีฉากกินไอติมคุยกันทำงานตอนนอนหรืออะไรเงี้ยค่ะก็เราไปดูในเรื่องของระบบความสัมพันธ์เลยค่ะในระบบความสัมพันธ์เนี่ยเขาจะแจกของในระบบสิบ ระดับด้วยกันนะคะในระดับห้ากับระดับสิบเนี่ยทุกคนก็ จะได้ปืนกับ skin แต่ว่าทุกคนจะต้องทำ quest ตามที่ตัวละครนั้นกำหนดก่อนนะคะอย่างเช่นเวลห้าก็คือเราจะต้อง อ่าใช้ ulti หรือเปล่าห้าครั้งกับตัวของเซเลเทียนะคะก็คือ จะต้องใช้ ulti ห้าครั้งเพื่อจะได้ปลดล็อกอาวุธนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของ quest skin เนี่ยลิลิตก็ยังไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่า ตอนไปเล่นเซิร์ฟจีนเนี่ยก็ยังไม่ได้ปลดเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาใครที่ถึงแล้วนะสามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้นะคะว่าเวลสิบแล้วเนี่ยจะต้องทำ quest อะไรหรือเปล่า แต่ก็คือก็สามารถมาเก็บได้เพราะว่าอะไรมีตั๋วสุ่มด้วยมีแพ็คสติกเกอร์มีรูปโปรไฟล์ของแจกเต็มเลยนะคะ ก็ แล้วเราจะ ระดับความสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็จะสามารถปลดโปรไฟล์ตัวละครข้อมูลต่างๆได้นะคะ แล้วก็จะมีแกลเลอรี่ที่แบบว่าตัวละครเราเนี่ยมีของที่ระลึกอะไรบ้าง แล้วก็สามารถปลดฉากพิเศษได้เมื่อตอนเวลสิบด้วยนะคะ เราสามารถส่งของขวัญได้ แล้วก็ถ้าสมมติว่าถึงวันเกิดเราตัวละครเนี่ยก็จะสามารถมา happy birthday ให้ของขวัญพิเศษด้วยนะคะ แต่ว่าใครที่ยังเป็น main ตัวอื่นเนี่ยไม่ได้เป็น main เซเลสเทียเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะว่ายังมีตัวละครสาวๆอีกมากมายนะคะ ที่จะมีอัปเดตในอนาคต แต่ว่าใครยังเป็น main หนุ่มๆก็ ต้องบอกเลยค่ะว่าอาจจะต้องรอนานหน่อยนานแบบนานมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ในเซิร์ฟจีนก็ยังไม่มีเลยนะคะ ตอนนี้ยังมีแต่สาวๆให้จีบกันอยู่เลยนะคะ โอเคแล้วเราไปในหัวข้อต่อไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เราจะมาพูดถึงในหัวข้อของ Event นะคะ ซึ่ง Event ตอนนี้นะคะ ก็จะมีเป็น Event ของ Tea Time Delight Event นี้เนี่ยจะเป็น Event เกี่ยวกับ ชุดแพ็คของ ชุด maid ซึ่งตอนนี้ก็คือมี สาม ตัวละครด้วยกันนะคะ ซึ่งทุกคนก็สามารถมาเก็บ Event ได้โดยทุกคนอาจจะได้ประมาณ ห้า สุ่ม แต่ว่าลิลิตดูของอันแรกไม่ได้เพราะว่าเก็บไปแล้วว่า แต่ว่าบอกเลยว่าถ้าทุกๆคนเนี่ยทำ quest ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครบทุกตัวเนี่ย ทุกคนจะได้รูปพิเศษมาด้วย แล้วก็แถมได้ roll สุ่มด้วยนะคะ ใครที่แบบว่าชอบตัวละครไหนเนี่ยก็อย่าลืมไปทำให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อเก็บรูปพิเศษได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมี Event login เจ็ดวัน Event login เจ็ดวันเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาได้ทุกคนเลยนะคะ นี่ก็คือมีแจกทั้ง skin ของคานามิ ทั้งตัว skin แล้วก็ปืนเลย ของตกแต่งแล้วก็ยังยังมีทั้งสิบ roll ด้วย โอ้สิบ roll นี้ใครยังขาดสิบ roll เนี่ยก็คือต้องมาขยัน login เพื่อมาสุ่มกันแล้ว แล้วก็ยังมีกิจกรรม Lucky Bonus Drop ด้วยนะคะนี่ ไหนจะเป็นให้เราเล่นได้หนึ่งวันเนี่ยจะได้กล่องประมาณสามกล่องนะคะ สุ่มตั๋วตัวละครแบบเป็นตั๋วทดลองนะคะ แล้วก็สุ่มเงินสุ่มที่สุ่มแล้วก็ของรางวัลต่างๆเลยนะคะนี้ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยจะหมดในวันที่ หก ธันวาคมนั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมมาเล่นทุกวันนะคะ เผื่อแบบได้ตั๋วสุ่มเอามาสุ่มได้ของแดงอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในหัวข้อต่อไปกันเลยค่ะ อ่ะเราจะมาพูดถึงหัวข้อของตัวละครหรือว่า
私のアロマをどうぞ。
agent กันเลยนะคะ ตัวละครเนี่ย ตอนนี้มีอยู่ สิบเจ็ด ตัวด้วยกันนะคะ แต่ว่าเซิร์ฟจีนตอนนี้มีอยู่ที่ สิบเก้า ตัว ซึ่งในเซิร์ฟของเซิร์ฟ global เนี่ยเขารัดตัวละครมาให้สองตัวเลย นั่นก็คือฟากัสกับไอกะนั่นเองนะคะ
このマスクは
สองตัวนี้เป็นแบบว่า
何があっても私を守ってくれるって言われたんだ。
รัดคิวมาให้โดยเฉพาะเลยจริงๆ เพราะจริงๆก่อนตัวละครฟากัสเนี่ย
疲れを感じたら
จะมีอีกหนึ่งตัวละครหนึ่งที่
私のアロマをどうぞ。
จะเข้ามาก่อนตัวละครฟากัสนะคะ ซึ่งเป็น duelist แต่ว่า เขาไม่เอามาเขาฟากัสมาก่อนนะคะ เพราะว่า support ในเกมเนี่ยมีน้อยนั่นเองก็เลยแบบเอาฟากัสกับตัวไอกะมาให้เราเล่นก่อนเลยนะคะ แล้วในตัวละครเนี่ยมีความพิเศษยังไง คือในทุกตัวละครเนี่ยก็จะมี Active Skill Passive Skill แล้วก็ Ultimate Skill นั่นเองนะคะ ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ในทุกตัวละครเนี่ยก็จะมีการ Awake ด้วย แล้วการ Awake เนี่ยจะทำยังไงล่ะ ในการ Awake ตัวละครนะคะ เพื่อนๆก็สามารถ Awake ได้จากการอัพอาวุธชิ้นส่วนต่างๆนะคะ ก็คือในแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะมี Awake เนี่ยหนึ่ง สอง สามด้วยกัน Awake หนึ่งเนี่ยทุกตัวละครก็จะได้นะคะ อย่างโนบุนากะเนี่ยถ้าเลือดเหลือหนึ่งก็จะได้เกราะ regen ครึ่งหนึ่งอัตโนมัติเลยนะคะ ส่วน Awake สองโนบุนากะสามารถใช้ตัวของ skill Q เนี่ย Active Skill เนี่ยสามารถสแกนศัตรูได้แล้วก็ Awake สามเนี่ยโนบุนากะสามารถ teleport ระหว่าง Active Skill ได้นั่นเอง ซึ่งเราก็ต้องมาอัพนะคะ ดูทุกคนเนี่ยจะต้องดูว่าจะมีหินที่เป็นสีสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม และวงกลมนะคะ ต้องอัพตามนี้เลย ถ้าอัพไม่เต็มใน Active Skill จะไม่ทำงาน เดี๋ยวลิลิตจะมาลองอัพ Awake สามนะคะ ที่ลิลิตใช้เป็นประจำในตัวของโนบุนากะนะคะในระหว่างที่ทุกคนอัพเสร็จเรียบร้อยก็คืออยู่หลังท้ายเกมแล้ว ทุกคนจะสามารถเลือกใช้ Awake สอง หรือ Awake สาม ก็ได้นะคะนี่ถ้าทุกคนคิดว่าเอ๊ะ Awake สอง มันไม่ work คนก็สามารถมาใช้ Awake สาม กันได้ก็ในทุกตัวละครนะคะ ก็จะสามารถ Awakening ได้แตกต่างกันไปนั่นเองนะคะ อย่างโนบุนากะที่ลิลิตใช้ Awake สาม ก็จะสามารถกด skill Q เพื่อ teleport ไปยังอีกฝั่งได้เลยนะคะนี่ ซึ่งใครชอบตัวไหนเนี่ยก็สามารถไปศึกษาตัวละครที่ชอบกันได้เลยนะคะเราไปดูกันในหัวข้อถัดไปได้เลยค่ะ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นของ Battle Pass นะคะ ซึ่งตอนนี้ Battle Pass ก็จะเป็นของตัวฟากัสนั่นเอง ดูจากอะไรดูจากกรอบนะคะ ก็คือในกรอบของโปรไฟล์เนี่ยแต่ละอันเนี่ยก็จะบอกถึงตัวละครแต่ละซีซั่นด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นซีซั่นของ Scarlet Awakening ก็คือซีซั่นหนึ่งเป็นของฟากัสเลยนะคะ ซึ่งจะได้ skin ของฟากัสในเวลเจ็ดสิบ แล้วก็ปืนในเวลหนึ่งร้อยนั่นเองนะคะ แล้วก็ skin ของไอกะในตั้งแต่เวลหนึ่งเลย แล้วก็ปืนในเวลของอืมประมาณห้าสิบนะคะนี่ แล้วก็ทุกคนสามารถเก็บได้นะคะ จาก quest นั่นเองก็จะมี quest daily ประจำวัน quest รายสัปดาห์นะคะเพื่อนๆก็สามารถเก็บได้แต่ดูทุกคนติดเวลเจ็ดสิบแล้วก็คือแบบสองสัปดาห์ก็คือจะเสร็จหมดแล้วอะแล้วก็ใครที่ไม่ทันเนื้อเรื่องนะคะ อยากกลับมาดูเนื้อเรื่องก็สามารถดูในซีซั่นได้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้มีอยู่ด้วยกันสี่ อี พี ซึ่งใครแบบว่าเป็นสายเก็บ Battle Pass นะคะ ก็บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูในหัวข้อถัดไปได้เลยนะคะ ในหัวข้อของ Play เนี่ยจะแบ่งด้วยกันเป็น สาม อันนะคะ ก็คือ Challenge Challenge เนี่ยจะมีทีม Arena ซึ่งทุกคนก็น่าจะได้เล่นกันเป็นอันแรก กันทุกคนเลย แล้วก็จะมาพอเวลสามเนี่ยก็จะเปิดโหมด Escort แล้วก็โหมด Team Deathmatch แล้วก็พอเวลห้าเนี่ยก็จะมาเปิดวางบอมถูกไหมคะ ส่วน rank เนี่ยทุกคนก็จะสามารถเปิดได้แค่โหมดวางบอมในเวลที่ สิบห้า อย่างเดียว อย่าง custom เนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถเข้ามาสร้างสร้างโหมด custom เล่นกันได้เลยนะคะ อันนี้จะสู้หนึ่งหรือว่าเลือกแผนที่ได้ตามอิสระเลยได้ทุกโหมดเลยหรือจะ add เอ ไอ เพื่อมาเล่นกันได้ด้วย ก็ปรับความยากของ เอ ไอ ได้เหมือนกันนะคะนี่นี่ถ้าเป็นสาย custom ก็คือสามารถมาทดลองเล่นกันได้เลยนะคะ เราไปดูในส่วนถัดไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของการดู rank แล้วก็คลังเก็บของของเรา Match Story หรือว่า Achievement ต่างๆ นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัว rank กันได้เลยนะคะ ใน rank เนี่ยทุกคนก็จะได้ของรางวัลตามยศด้วยนะคะ ซึ่งของรางวัลในซีซั่นนี้ก็คือ ถ้าเพื่อนๆเล่น rank ครบ สิบ ตา พร้อมกับอยู่ใน rank Gold เพื่อนๆก็จะได้ skin ของฟาการ์ดไปเลยนะคะ ในซีซั่นนี้ แต่ว่าจะให้ต่อเมื่อหลังจากจบซีซั่นเท่านั้น ซึ่งซีซั่นเนี่ยเราก็สามารถดูได้จากมุมขวาบนเลยนะคะว่าในซีซั่นนี้เนี่ยจะหมดตอนไหน ซึ่งตอนนี้ซีซั่นนี้ก็จะหมดในอีก สี่สิบสี่ วันนั่นเองนะคะ ซึ่งมีอยู่ในแบบโอ้ย rank แบบหลายระดับมาก แต่ถ้าทุกคนอยู่ในระดับ Super Sting หรือว่า Singularity เนี่ย เพื่อนๆก็จะเปลี่ยนจากระดับแต้ม rank ที่เป็นเลขโรมันเป็นแต้มเป็นตัวเลขอย่างเดียวนะคะนี้ ต่อมาในโหมด Challenge ในโหมด Challenge ก็คือการเล่นปกติเพื่อนๆก็จะสามารถมาเล่นเก็บถ้วยกันได้ ซึ่งมีแต่ละระดับเหมือนกันนะคะนี้ แถมยังมีของรางวัลที่แตกต่างจาก rank ด้วยไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ emote สเปรย์ของตกแต่งโปรไฟล์ แล้วก็ยังมีนี่ figure น้องมิเชลนะคะ ซึ่งก็จะให้กับคนที่อยู่ rank Gold แล้วก็จะให้หลังจบซีซั่นเหมือนกันนะคะ ก็ใครที่เป็น main ตัวอื่นไม่เป็นไรนะคะ ก็คือยังมี figure ตัวอื่นเหมือนกันหลังจากจบซีซั่นนี้นะคะ ต่อมาเรามาดูในระดับของบอร์ดเนี่ย ในบอร์ดเนี่ยก็คือจะแบ่งเป็น สอง อันด้วยกันนะคะ ก็คือ Honor กับ Super Sting Honor เนี่ยก็จะแบ่งเป็นในโหมดของ rank ตอนนี้ rank สูงสุดก็น่าจะอยู่ในส่วนของประมาณ rank Plat เนาะ ซึ่งก็ก็มี rank Plat กับ rank Gold ส่วน Challenge เนี่ยก็คือจะเป็นเล่นปกตินะคะ ซึ่งตอนนี้โอ้โห แบบ ห่างกันแบบเยอะมาก ตอนนี้ก็ทุกคนก็คือมา rank สูงสุดกัน แปด คนแล้วนะคะนี่ แล้วก็ Team Deathmatch โอ้โห คิวกันแบบ สองหมื่น กว่าตาพันกว่า win กันเลยอ่ะ แล้วก็โหมด Escort นะคะนี้ Achievement เนี่ยทุกคนก็สามารถเข้ามาเก็บกันได้ ก็คือเล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละ มันก็จะเก็บให้อัตโนมัตินะคะ แล้วมันก็สามารถเอามาแลกของรางวัลได้ โดยการจิ้มที่จุดสีต่างๆนะคะ อย่างเช่นสีแดงนี่ก็จะมี Level C Level B Level A แล้วก็ Level S เห็นไหม Level A เนี่ยมีได้ปืนด้วยนะ ปืนของหมิงนี่เห็นไหม ก็มันก็เล่นไปเรื่อยๆเพื่อเก็บ Achievement เพื่อมาแลกของได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ มานี่ได้ปืนของโคโคนะด้วย ในส่วนของโคโน่นะคะ แล้วส่วนของกอรี่ก็ได้สุ่มตั๋วตั้งห้าตั๋วแน่ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากดูแมตช์ที่ตัวเองเล่นนะคะว่าให้เราเล่นเป็นยังไงบ้าง หรืออยากจะตรวจสอบฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็มาดูใน match history ได้เลยนะคะนี่ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดเพื่อมาดูภายในแมตช์ได้ตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมเลยนะคะก็ต่อมาใน Inventory เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะว่าในคลังของเราเนี่ยตอนนี้มีอะไรที่ยังไม่ได้เปิดใช้บ้างหรือเปล่าหรือลืมเปิดหรือเปล่า ซึ่งจะรวมไว้ทุกอย่างเลยนะคะ คือบัตรทดลองตัวละคร บัตรเลือก skin แดงที่ชอบนะคะในตู้ถาวรแล้วก็ของขวัญหรือว่ากล่องที่เปิดหรือว่าแต้มต่างๆก็มาดูใน Inventory ตรงนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อถัดไปกันได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของร้านค้านะคะ ซึ่งในส่วนแรกที่ทุกคนจะเปิดเข้ามาเลยนะก็คือ Limited Offer ก็คือชุดที่เป็น Limited นั่นเองนะคะ ก็คือใครซื้อไม่ทันเนี่ยก็ต้องวนรอเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นชุด maid กับชุดพ่อบ้านได้แก่ สี่ ตัวละครด้วยกันตามภาพที่เห็นเลยนะคะนี่ ซึ่งแพ็คหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ ก็แพงไหมก็ก็เอาเรื่องอยู่นะทุกคนราคาก็คือเอาเรื่องอยู่ ในส่วนของแพ็คเนี่ยก็จะได้ทั้ง skin ตัวละคร skin ปืน แล้วก็รูปตกแต่งโปรไฟล์มาด้วยนะคะนี่ใครชอบแต่ว่าถ้าอยากได้รูปอย่างเดียวน่ะต้องโอน unlock แบบ full set เท่านั้น แล้วก็เวลาซื้อนะทุกคนให้ซื้อจากฝั่งซ้ายนะคะ อย่าซื้อจากฝั่งขวานะเพราะซื้อจากฝั่งขวาเนี่ยมันจะซื้อแค่อย่างเดียว ทุกคนก็ต้องระวังกันด้วยนะคะณจุดๆนี้ ต่อมาเรามาดู Daily Pick นะคะ ก็คือในส่วนอันแรกเนี่ย อันแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกล่องสุ่ม กล่องสุ่มเนี่ยจะแบ่งเป็น Weekly Lucky Box นะคะ แล้วก็กล่องสุ่มตั๋วนั่นเอง ซึ่งทุกคนของเนี่ยก็จะอยู่ตามหน้ากล่องเลยนะคะ ว่าสุ่มได้อะไรกันบ้าง แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยนะ ส่วนในสี่ช่องนี้เนี่ย อย่างเช่นตอนนี้ลิลิตสุ่มได้ skin ของเซเลเทียพยาบาล สุ่มปืนได้สองอัน แล้วก็รูปโปรไฟล์ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีแค่นี้ มันก็จะสุ่มทั้งเสียง ตัวละคร รูปของตกแต่งโปรไฟล์ emote skin ตัวละคร แล้วก็ skin ปืนเลยนะคะนี้ ใครชอบ skin ไหนเนี่ย ก็ขอให้ lucky ดวงดีออกมาใน Daily Pick เลยนะคะ ตามในส่วนของ Top Up ก็คือเติมนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าแอบน้อยใจมาก การเติมเนี่ยเหมือนเซิร์ฟจีนทุกอย่างแต่ว่าเซิร์ฟจีนเนี่ยเขา gift คูณสองไงแต่เซิร์ฟเราไม่มี เขาไม่ให้เราคูณสองอ่ะ ซึ่งแบบ แล้วแบบอันเติมคุ้มที่สุดก็เป็นรายเดือน รายเดือนก็คือจะเติมคุ้มที่สุดแต่ว่าทุกคนจะต้องมา login ทุกวันนะ ต่อมาจะเป็นตู้ของ Shadow Rose ตัวนี้จะเป็นตู้ Limited นะคะ ซึ่งตอนนี้จะเป็นของ Celestia แล้วก็ skin ทองเนี่ย ก็บอกเลยว่า skin ทองในตู้เนี่ยก็ Limited เหมือนกันนะคะนี่ เพื่อนๆชอบ skin ของตัวละครเนี่ยก็อย่าลืมมาสุ่มเก็บไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเอาออกไปแล้วต้องรออีกนานเลยกว่าจะวนมา มาเรามาดูในตู้ถาวรนะคะ ในตู้ถาวรเนี่ย ซึ่ง skin แดงเนี่ยเขาก็มีเยอะหลายตัวละครใช่ไหมคะ เขาก็ไม่อยากให้ทุกคนรอนานกันก็เลยเอาจัดตู้ถาวรมาให้เลยนะคะ ทุกทุกคนก็สามารถ เลือกได้นะคะภายในห้าตัวละครนี้ แต่ก็ ต้องสุ่มนะคะว่าจะได้ชุดหรือว่าได้ในส่วนของตัว skin ปืน ซึ่งของข้างในเนี่ยก็จะมีของ limited ซึ่งเป็น skin แดงอย่างเดียวนะคะ ส่วน skin ทองเนี่ยเป็น skin ที่สามารถซื้อได้เลยนะคะนี้ ซึ่งถ้าดวงดีก็อาจจะได้ skin ทองที่เป็นปืน หรือว่า skin ที่แบบเอามาใส่เล่นๆไว้ก่อนได้รอ skin ที่เราชอบจริงๆแล้วค่อยซื้อ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกันในหัวข้อถัดไปกันเลย ในหัวข้อนี้นะคะจะเป็นในส่วนของหัวข้อ Union หรือว่าในส่วนของกิลด์ของเรานั่นเอง ซึ่งยังเป็น beta อยู่นะคะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถมารวบรวมสมาชิกมาเพื่อเก็บของรางวัลกันได้นะคะ นี่บอกเลยว่าคือได้ทั้งแต้มเกลือ ได้ทั้งในส่วนของของตกแต่ง ได้ทั้งส่วนของการสุ่มโล ซึ่งแบบมันคุ้มมากทุกคนทุกคนก็อย่าลืมไปหาในกิลด์เพื่อแบบเก็บของรางวัลต่างๆด้วยนะคะนี่ใครแบบเป็นสายเก็บโลเนี่ยก็คือจะต้องมาแบบ ต้องรีบหา Union เพื่อมาเก็บ โลกันแล้วแหละทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็คืออาจจะมีในโหมดทัวร์นาเมนต์สำหรับกิลด์กันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เปิดนะคะ ยังมีแค่แบบรวมทีมกันได้อยู่แค่นี้เอง เอาล่ะค่ะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างกับหนึ่งสัปดาห์กับเกม Strinova เพื่อนๆยังคิดว่าเกมนี้จะไปต่อได้หรือเปล่า หรือว่าเพื่อนๆจะเล่นต่อหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ